สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย ค่ะ วันนี้เป็นเมนูที่ป้าไม่ได้ทานมานานมากเลยนะคะ นั่นก็คือแกงส้มแตงโมอ่อนนั่นเองนะคะ เป็นเมนูบ้านๆที่อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะค่ะ วัตถุดิบแรกของเราก็คือนี่ค่ะ แตงโมอ่อนนะคะ เราก็จะปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นหกชิ้นต่อลูก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ หนาประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็กุ้งสดค่ะ อันนี้เป็นกุ้งต้มที่จะผสมในน้ำแกงนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกแกงค่ะ ก็มีพริกแห้งเม็ดใหญ่เอาเม็ดออกแช่น้ำนะคะ กระชายกะปิหัวหอม แล้วก็เกลือป่นค่ะ เราปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าสำหรับทำน้ำแกงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการโขลกน้ำพริกกันก่อนเลย หรือว่าจะปั่นก็ได้ตามสะดวกเลยนะคะ ป้าก็จะใช้วิธีปั่นนะคะ พริก หัวหอม เกลือป่น กะปิค่ะ กระชาย ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ นี่ค่ะ เมื่อป้าปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าก็จะกรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะป้าจะไม่ชอบให้มีเปลือกพริกในน้ำแกงนะคะ เพราะว่าเราปั่นเองเนี่ย เขาจะไม่ค่อยละเอียด ป้าก็จะกรองนะคะ ใช้น้ำเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆกรองไปนะคะค่ะ ก็จะมีเศษของเปลือกพริกหลงเหลืออยู่ เราจะไม่เอานะคะ นี่ค่ะ ป้าก็จะได้น้ำแกงส้มที่ละเอียดแล้วก็เนียนมากๆนี่ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอากุ้งพร้อมน้ำต้มกุ้งเนี่ยนะคะ ไปปั่นผสมในน้ำแกงค่ะ เราปั่นข้าวหยาบๆนะคะ ก็ผสมไปในน้ำแกงค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มแกงกันได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ตั้งน้ำแกง พอน้ำแกงของเราเดือดนะคะ ป้าก็จะใส่แตงโมอ่อนลงไปค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดอีกสักครั้งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เมื่อเขาเดือดแล้วนะคะ ให้เขาเดือดพล่านเลยนะคะ ป้าก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งนี้ป้าจะผ่าหลังเอาเส้นดำออกก่อนนะคะ ก็ใส่ไปทั้งเปลือกเลยค่ะ เพื่อว่าเขาจะได้มันมีมันกุ้งอยู่นะคะ ทีนี้เราก็มาปรุงรสกันได้เลยค่ะ ด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอเขาเดือดอีกสักครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อืมค่ะ เมื่อเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอกุ้งสุกนะคะ เราก็มาชิมรสกันค่ะ แกงส้มก็จะปรุงยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องมีสามรสที่ที่กลมกล่อมนะคะ ค่ะ อันนี้กุ้งเขาสุกแล้วนะคะ ป้าก็จะคนได้นะคะ ก็จะไม่คาว ค่ะ เราก็มาชิมรสกันดูค่ะ ปรุงกันตามชอบเลยนะคะ รสของป้าจะอ่อนเปรี้ยวอ่อนเค็มนะคะ ป้าก็จะใส่ไปหมดเลย ค่ะ แต่นี้รสชาติก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็พร้อมที่จะตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ กุ้งของเราก็ไม่เอาหัวออกนะคะ ก็จะได้มันกุ้งที่หัวด้วยนะคะ เพียงแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ แกงส้มแตงโมอ่อน ในส่วนของแตงเนี่ยเขาจะหวานมากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมทานร้อนๆ อร่อยมากๆค่ะ ชื่นใจมากๆเลยนะคะ ค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ